สวัสดีครับ เก็บตกวันนี้นะครับ เรายังอยู่กันที่ควันหลงศึกยูโร 2020 นะครับ เราพูดถึงทีมที่สมหวังกันไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงทีมที่ผิดหวังกันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งก็คือทีมชาติอังกฤษนั่นเอง แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง isoon ด้วยนะครับ หลังจากจบรอบชิงชนะเลิศศึกยูโร 2020 นะครับ แน่นอนว่ามีทีมที่สมหวังก็ต้องมีทีมที่ผิดหวังครับ ซึ่งแน่นอนเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าทีมที่สมหวังก็คือทีมชาติอิตาลี และทีมที่ผิดหวังก็คือทีมชาติอังกฤษ ซึ่งเป็นทีมที่มีแฟนๆคาดหวังมากที่สุด ทั้งการได้เล่นในบ้าน ซึ่งมีแฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมายนะครับ แล้วก็มีวลีเด็ดนะครับในการพาฟุตบอลกลับบ้านสู่จุดกำเนิดอย่าง It's Coming Home นะครับ และแน่นอนครับเมื่อผิดหวังก็ย่อมมีกระแสตีกลับนะครับ และคนที่ตกเป็นเหยื่อของกระแสตีกลับนี้ก็คงหนีไม่พ้นมาคัส แรชฟอร์ด จาดอน ซานโช และบูกาโย ซาก้านะครับ 3 นักเตะที่พลาดในการดวลจุดโทษ ซึ่งทั้ง 3 นั้นโดนบูลลี่เหยียดผิวอย่างหนักนะครับ ตามโซเชียลมีเดียต่างๆ ภาพวาดของมาคัส แรชฟอร์ดที่เมืองแมนเชสเตอร์ก็โดนพ่นสีบูลลี่ใส่นะครับด้วยข้อความเชิงดูถูก ขอบคุณสำหรับอาหารฟรีนะไอเด็กเสิร์ฟ โอ้โห ผมเป็นมาคัส แรชฟอร์ดนี่ผมเครียดแย่เลยนะครับ อุตส่าห์แบบช่วยเหลือสังคมนะครับ กับโดนข้อความอย่างนี้ ในขณะที่อีก 2 คนแม้จะโดนบูลลี่ทางโซเชียลนะครับ แต่ว่าสภาพจิตใจก็คงจะแย่ไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าทั้ง 3 ยังอายุยังน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าในอดีตนะครับ มียอดนักเตะระดับโลกมากมาย ที่เจอสถานการณ์ที่เลวร้ายกระทบต่อจิตใจแล้วกลับมาได้อย่างแข็งแกร่งกว่าเก่านะครับ วันนี้ช่อง isoon จะยกเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งมาคัส แรชฟอร์ด จาดอน ซานโช และก็บูกาโย ซาก้า เราย้อนกลับไปที่ฟุตบอลโลกฟรองซ์ 98 นะครับ ทีมชาติอังกฤษภายใต้การคุมทีมของเกรนฮอดเดิลนะครับ โคจรมาพบกับทีมชาติอาร์เจนตินาในรอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยทีมชาติอังกฤษนั้นมีเดวิดเบคแฮมนะครับซุปเปอร์สตาร์ที่กำลังอยู่ในช่วงโด่งดังสุดขีดนะครับในวัย 23 ปี ด้วยการยิงฟรีคิกที่เฉียบขาด การครอสบอลที่แม่นราวกับจับวาง และยังมีใบหน้าที่หล่อเหลาราวกับเทพบุตรนะครับ แต่ว่าแมตช์ที่พบกับอาร์เจนตินานี้นะครับกลับเป็นฝันร้ายของเขาเมื่ออังกฤษเสียจุดโทษโดนกาเบรียล บาติสตูต้ายิงนำไปก่อนในนาทีที่ 6 นะครับ แต่ว่าก็มาตีเสมอได้อย่างรวดเร็วนะครับ จากจุดโทษของอลันเชเลอร์ในนาทีที่ 10 นะครับ และอังกฤษก็สามารถพลิกขึ้นนำได้สำเร็จนะครับ ในอีก 6 นาทีต่อมาจากลูกโซโล่เดี่ยวสุดสวยของเบบี้โกไมเคิลโอเว่นนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะจบครึ่งแรกนั้นอาร์เจนก็มาตีเสมอได้นะครับจากฮาเวียร์ ซาเนติ แต่แล้วนะครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับจุดเปลี่ยนก็เกิดขึ้นนะครับเมื่อเดวิดเบคแฮมนะครับไปโดนดิเอโกซิเมโอเน่ซึ่งปัจจุบันเป็นกุนซือของแอตเลติโกมาดริดทำฟาวล์แต่ด้วยความอ่อนประสบการณ์ของเขาในวัย 23 ปีครับทำให้เบคแฮมไปเอาคืนดิเอโกซิเมโอเน่นะครับด้วยการดีดส้นเท้าใส่ระหว่างที่ตัวเองนอนอยู่นะครับซึ่งมันเบามากแต่ว่าดิเอโกซิเมโอเน่ซึ่งประสบการณ์ของเขาล้นหลามครับก็ไม่รอช้าลงไปดีดดิ้นนะครับทำให้เดวิดเบคแฮมโดนใบแดงไล่ออกไปในที่สุด จบเกมอังกฤษเสมออาร์เจนตินาไป2-2ครับและก็ไปแพ้ในการดวลจุดโทษ4-2ครับเหตุการณ์นั้นครับเดวิดเบคแฮมกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาแฟนบอลชาวอังกฤษทันทีนะครับเมื่อกลับมาเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่ว่าเขาจะไปเยือนสนามไหนก็ตามนะครับมักจะมีเสียงโห่ต้อนรับเสมอนะครับในฐานะของผู้ที่ทำให้อังกฤษตกรอบฟุตบอลโลกนะครับเป็นสาเหตุ แต่เบคแฮมก็ไม่ยอมแพ้นะครับซึ่งในนัดเปิด ฤดูกาลที่ 1998 ถึง 1999 นะครับแมนยูรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่ว่าเบคแฮมก็ยังโดนเสียงโห่อยู่ดีนะครับในขณะที่เกมกำลังจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้คาบ้านในนัดเปิดสนามของแมนยูไนเต็ดนะครับเดวิดเบคแฮมก็สามารถยิงฟรีคิกตีเสมอได้ในนาทีสุดท้ายนะครับและจบฤดูกาลนั้นนะครับเบคแฮมก็พาแมนยูสร้างประวัติศาสตร์คว้า 3 แชมป์นะครับคว้าทริปเปิลแชมป์อย่างยิ่งใหญ่และกลายเป็นนักเตะระดับโลกในเวลาต่อมานะครับด้วยพลังใจในความไม่ยอมแพ้ต่อแรงกดดันนะครับต่อมานะครับในศึกฟุตบอลโลกปี 2006 นะครับทีมชาติอังกฤษต้องโคจรมาพบกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับซึ่งทั้ง 2 ทีมก็มีซูเปอร์สตาร์จากแมนยูไนเต็ดนะครับทั้งเวย์น รูนี่และก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่ต้องมาเจอกันเองนะครับในฐานะศัตรูคู่แข่งคนละฝั่งนะครับซึ่งในนาทีที่ 62 นะครับเวย์น รูนี่มีจังหวะพัวพันกับริคาโดคาวาโยนะครับกองหลังทีมชาติโปรตุเกสนะครับแล้วก็จังหวะเบียดกันนะครับและคาวาโยก็ล้มลงไปแต่ว่าขาของรูนี่เนี่ยเกิดไปย่ามลูกป๋องแปงนะครับของคาวาโยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดคือคริสเตียโนโรนัลโดนะเพื่อนร่วมสังกัดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับปรี่เข้ามาฟ้องกรรมการนะเพื่อให้แจกใบแดงกับเวย์น รูนี่นะครับสร้างความไม่พอใจให้กับรูนี่อย่างมากแล้วก็เป็นผลสำเร็จด้วยนะครับเมื่อกรรมการแจกใบแดงไล่เวย์น รูนี่ออกไปนะครับและก็โปรตุเกสก็สามารถเอาชนะในการดวลจุดโทษกับทีมชาติอังกฤษไปได้นะครับส่งผลให้อังกฤษตกรอบและก็ผิดหวังอีกครั้งนะครับแน่นอนนะครับผู้ร้ายในสายตาของแฟนบอลอังกฤษย่อมหนีไม่พ้นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับในการกลับมาเล่นให้กับต้นสังกัดแมนยูไนเต็ดนะครับโรนัลโดต้องโดนกดดันอย่างมากครับทั้งจากสื่อโจมตีว่าเป็นต้นเหตุให้รูนี่โดนใบแดงจนอังกฤษตกรอบจากแฟนบอลที่โห่และกลด่าเขาทุกสนามนะครับแม้แต่แฟนบอลของแมนยูเองนะครับแต่โรนัลโดก็ไม่ย่อท้อนะครับใช้แรงฮึดอันนี้นะครับทำให้เขากลายร่างจากปีกจอมสับที่ทำประตูได้หลักหน่วยนะครับกลายมาเป็นเครื่องจักรถล่มประตูนะครับโดยฤดูกาลนั้นเขาทำไปถึง 17 ลูกนะครับเป็นดาวซัลโวของแมนยูในพรีเมียร์ลีกนะครับและก็เป็นฤดูกาลที่โรนัลโดพัฒนาการขึ้นอย่างมากนะครับกลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกครับพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ด้วยนะครับและก่อนที่ฤดูกาลถัดมานะครับเขาจะพาแมนยูคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกครั้งนะครับแล้วก็กลายเป็นนักเตะที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอลนะครับเคียงคู่กับลีโอเนลเมสซี่ในปัจจุบันนะครับข้ามฝั่งไปที่ทีมชาติอิตาลีกันบ้างนะครับตำนานนักเตะอย่างอเล็กซานโดเดลเปียโรก็เคยมีช่วงเวลาที่ย่ำแย่และโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักเช่นกันนะครับโดยหลังจากอาการบาดเจ็บหนักในฤดูกาลที่ 1998 ถึง 1999 นะครับเดลเปียโรก็ไม่เคยอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกเลยนะครับรวมทั้งในศึกฟุตบอลโลกฟอง98 ด้วยนะครับแต่ว่าเดลเปียโรก็ยังถูกเรียกติดทีมชาติอิตาลีในชุดยูโร 2000 นะครับท่ามกลางแรงกดดันอย่างหนักนะครับว่าเขาไม่สมควรติดทีมนะครับเพราะว่าในลีกเขายิงไปได้แค่ 9 ประตูเท่านั้นนะครับและยังเป็นฝันร้ายอีกนะครับเมื่อรอบชิงชนะเลิศนะครับอิตาลีที่เป็นฝ่ายนำฝรั่งเศสอยู่ 1-0 นะครับมีโอกาสทองในการปิดกล่องนะครับจากการหลุดเดี่ยวของอเล็กซานโดเดลเปียโรถึง 2 ครั้งนะครับแต่ว่าเดลเปียโรก็ทำพลาดหมดเลยนะครับซึ่งจบเกมครับฝรั่งเศสสามารถพลิกชนะอิตาลีไปได้นะครับจากประตูชัยในช่วง golden goal นะครับทำให้ เดลเปียโรโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับแฟนบอลส่ายหัวสิ้นหวังนะครับสื่อทุกสื่อโจมตีหนักมากนะครับมีเพียงแค่ยูเวนตุสต้นสังกัดเท่านั้นนะครับที่ยังเชื่อมั่นในตัวเดลเปียโรที่ถึงแม้เดลเปียโรจะมีปัญหากับคู่ขาอย่างฟิลิปโปอินซากิซึ่งฟอร์มดีกว่าด้วยนะครับแต่สโมสรก็ยังเลือกที่จะขายอินซากิที่ทำผลงานได้ดีกว่าเดลเปียโรไปนะครับแล้วก็เลือกเก็บเขาไว้นะครับจนในที่สุดเดลเปียโรก็คืนฟอร์มเก่งนะครับพายูเวนตุสคว้าแชมป์เกาโชในปี 2001-2002 นะครับและทำได้ถึง 16 ประตูในลีกนะครับและก็ต่อมานะครับเขาก็กลายมาเป็นตำนานนะครับดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลของยูเวนตุสนะครับในปัจจุบันโดยสถานการณ์ตอนนี้นะครับกับเรื่องที่เล่ามาในอดีตไม่ต่างกับสิ่งที่มาคาแรชฟอร์ดจาดอนซานโชและบุกาโยซาก้ากำลังเผชิญนะครับโดยสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นข้อพิสูจน์ว่าพวกเขาทั้ง 3 จะสามารถผ่านความกดดันและวิวัฒนาการตัวเองไปอีกระดับเป็นนักเตะระดับโลกได้หรือไม่นะครับหรือว่าจะเสียศูนย์จากเหตุการณ์รอบชิงฟุตบอลยูโรครั้งนี้นะครับไม่มีใครตอบได้แต่ว่าสิ่งที่ผมสามารถ confirm ได้อย่างหนึ่งนะครับคือทั้ง 3 นั้นเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากพอที่จะกลายเป็นนักเตะระดับโลกได้นะครับเหลือเพียงแค่เรื่องของจิตใจที่แข็งแกร่งที่จะพาพวกเขาก้าวสู่จุดนั้นนะครับผมก็ขออวยพรให้ทั้ง 3 คนกลับมาได้นะครับแล้วก็กลับมาได้อย่างแข็งแกร่งกว่าเก่าด้วยนะครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าทั้งจาดอนซานโชมาคาแรชฟอร์ดและบูกาโยซาก้าจะสามารถกลับมาได้ไหมนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอเป็นกำลังใจให้ทั้ง3นะครับฝ่าฟันนะครับอุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง isoon ด้วยนะครับสวัสดีครับ